สุดยอด คุณยายวัย 68 ปีทำให้โลกตื่นเต้นด้วยการเล่นสเก็ตบอร์ดที่ไม่ธรรมดาเคสไลน์ทูเดย์ อายุทั้งที่ผ่านมาแต่ใจยังร้อนแรง คุณยายชาวจีนวัย 68 ปีที่อาศัยอยู่ในเมืองเฉิงตูมณฑลเสฉวนกลายเป็นกระแสไวรัลที่สะท้อนพลังของคนช่วงวัยเกษียณทั้งบนโซเชียลมีเดียและชุมชนทั่วประเทศ สื่อต่างประเทศระบุว่าคุณยายรายหนึ่งที่ทำลายภาพจำเรื่องอายุ ได้กลายเป็นดาวดังออนไลน์ด้วยความสามารถในการเล่นสเก็ตบอร์ดที่ทั้งคล่องแคล่วและมีพลังจนชาวเน็ตตั้งฉายาให้เธอว่า สาวน้อยเล่ตามสายลม โดยคุณยายหลิวเดิมจากมณฑลซานตงเริ่มสนใจกีฬาสเก็ตบอร์ดเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี 2565 ขณะกำลังไปซื้อของกับลูกสาว ที่เป็นแรงบันดาลใจสำคัญคุณยายได้ลองเล่นครั้งแรกแล้วประหลาดใจที่รู้สึกติดใจ ทันที ฉันเคยรู้สึกไม่สุขมาก แต่เพื่อนของลูกสาวแนะนำให้เธอไปลองสเก็ตบอร์ดลูกสาวก็บอกว่า แม่มาดูอะไรใหม่ๆกัน ฉันก็ตอบว่าได้เลย คุณยายกล่าวพร้อมเล่าถึงความรู้สึกตอนเห็นสเก็ตบอร์ดครั้งแรก ฉันคิดว่ามันต้องสนุกมากแน่ๆลองเล่นครั้งแรกแล้วไม่ล้มเลยลูกสาวยังคอยให้กำลังใจ หลังจากนั้นลูกสาวจึงช่วยให้คุณยายเรียนรู้ทุกอย่างรวมถึงเปิดบัญชีโซเชียลมีเดียในชื่อมีมีฮูที่มีผู้ติดตามกว่า 10,000 คนบนแพลตฟอร์มเรโนตหนึ่งในโพสต์ยอดนิยมคือวิดีโอที่เธอเล่นสเก็ตบอร์ดพร้อมประกาศว่าอย่ายึดติดกับป้ายคำจำกัดความ คุณยายก็หวานและเท่ได้เหมือนกัน วิดีโอนี้มีไลค์กว่า 42,000 ครั้งทันที แม้เริ่มต้นจะล้มบ่อยและบาดเจ็บหลายครั้งคุณยายก็ไม่ยอมแพ้ฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอปรับท่าทางจนควบคุมการเคลื่อนไหวได้คล่องแคล่ว ทั้งนี้เธอมักฝึกที่ทะเลสาบตงอันและชิงหลงในเมืองเฉิงตูที่มีสภาพแวดล้อมเหมาะสำหรับการเล่นโดยกล่าวว่า ถนนเรียบสวยงามและมีรั้วล้อมเพื่อความปลอดภัย ความหลงใหลนี้กลายเป็นกิจกรรมประจำครอบครัวลูกสาวเป็นกำลังใจสำคัญและการเล่นร่วมกันสร้างรอยยิ้มให้ชุมชนสำหรับคนเมืองใหญ่ชีวิตอาจดูเหมือนวงเวียนกับงานประจำ แต่สำหรับชาวเฉิงตูชีวิตแท้จริงเริ่มต้นเมื่อพระอาทิตย์ลับขอบฟ้า คุณยายกล่าวอย่างมีแง่คิด หลายคนแสดงความชื่นชมในแนวคิดชีวิตวัยเกษียณที่สดใสของเธอผู้ใช้หนึ่งเขียนว่า อายุไม่ใช่ตัวเลขบนบัตรประชาชนแต่อยู่ที่สภาพจิตใจ อีกคนเสริมว่า นี่คือภาพของคนที่รักชีวิตอย่างแท้จริง 68 ปีแล้วยังสดใสเหมือนวัยรุ่น ขณะที่อีกคนเขียนว่า นี่คือชีวิตผู้สูงอายุที่ฉันใฝ่ฝัน คำถามที่ชวนคิดคือคุณคิดว่าอายุควรเป็นข้อจำกัดหรือไม่ แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ได้เลย